เออเจอ
คนมันฮอตอะเนาะ
ฮอตจริง
เดี๋ยวรอฮอตก่อน
ไม่ตอนเนี้ยฮอตจริง
เดี๋ยวรอ อ่ะเดี๋ยวเอาลูกค้าก่อน
มัดอะไรพัดลมอยู่นี่พัดลม
ครับผม
ครับมาเล่า moment ที่ได้ร่วมกิจกรรมในวันนี้หน่อย
โอ้วันนี้สนุกมากเป็นการร่วมกิจกรรมแบบเล่นเกมไอ้จริงนี่เป็นครั้งแรกเลยมั้งที่ผมออกอีเวนต์แล้วเล่นเกม สนุกขนาดนี้อ่ะแบบว่าร่วมกับผู้โชคดีเยอะขนาดนี้แล้วก็เพื่อนร่วมการแข่งขันเยอะขนาดนี้ด้วยมีทั้งพี่ตั้มมีทั้ง พี่นนท์แล้วก็พี่ปิงปองเนี่ยเรายังพี่ปิงปองเนี่ยเราเคยเจอหลายงานแล้วแต่ว่าพี่นนท์พี่ตั้มเนี่ยเราไม่เคยเจอก็สนุกมากๆเลยครับผมก็ต้องขอบคุณทาง estCola มากๆ
เขามีดนตรีเราจริงจังมากเลยนะ
ผมเหรอผมอยากจริงจังนะแต่ผมว่าผมกลัว เพราะบางทีแบบมันมีคนเอาจริงกว่าผมไง ผมเชื่อตอนที่ผมบีบบนห้องอ่ะเสร็จผมแน่คือไอ้เกมพวกเนี้ยโหทางผมเลยแต่พอแบบเฮ้ยเคยเวลาโมโหป่ะแล้วเจอคนโมโหกว่า เรา drop นะ
ต้องเบา
แบบโมโหนะเว้ยอันนี้แบบขึ้นกว่าเราเฮ้ยใจเย็นวันเนี้ยพออยากเล่นมากพอเจอคนก็อยากเล่นกว่าโอเคก็ได้ให้ก็ได้
คนคนนั้นคือใครคะ
ไอ้สกาย ตอนฟังบีฟบอกเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เป็นไรแบบสนุกสนุกมันเอาจริงสุดเลย โหผู้โชคดีกระเด็นมันยังไม่รู้ตัวเลย
แต่เราน่าจะชินนะเพราะเขาเป็นคนพลังเยอะไง
ใช่เพราะว่าจริงๆนึกถึงตอนที่ไปเล่น ไอซ์สกีกันตอนที่แบบปีที่แล้ว คนที่เวลาเล่นไอซ์สกีอ่ะมันก็เล่นไม่เป็นเหมือนเราเวลาจะเบรกเขาก็จะสอนว่าให้อย่างนี้นะหุบขาปุ๊บมันทิ้งไหล่ ไม่ใช่เบรกแบบวูบมันบอกเวลาจะเบรกทำไงก็ทิ้งไหล่ลงแล้วเอาตัวปัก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 แล้วก็หยุดบ้ามันอันตราย คนบ้าพลังสกายอ่ะ
แต่ว่าเมื่อกี้ก็คือไม่น่าเชื่อว่าคุณภาคินจะตกรอบเร็วมาก
จริงเธอต้องเป็นแชมป์นะ
เธอเฮ้ย
เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดตอนแรกผมได้ที่นั่งก่อนนะ
อ่า
ถ้ามีคนถ่ายไว้ได้ที่นั่งเสร็จปุ๊บมีคนล้มเฮ้ยเราก็เป็นห่วงอ่ะเฮ้ยเป็นไรหรือเปล่าพอลุกขึ้นมาปุ๊บโอเค เอ้า คนไปนั่งแล้ว
พระเอกไงเป็นพระเอก
จบเลยเป็นพระเอกแล้วก็ต้องทำแบบก็ต้องแบบเป็นสุภาพบุรุษหน่อย แม่สอนมา
ถ้าไม่มีกล้อง
ไอ้กล้องโอ้โห ไอ้เหยียบซ้ำก็ดีแค่ไหนแล้วไอ้บ้าคุณเล่นเราเป็นห่วงเขาล้มแรงแบบปักเลยอ่ะ
แต่เราก็ฮอตเนาะพอเปิดปีมาก็คืองานแน่นเจอกันบ่อยมาก
สองครั้งเนาะ
สองครั้งแต่ว่าหลายไง
ส่งงาน2 วันติดเลย
อ๋อสองงานเองอ๋อ2 วันติด
สองงาน 2 วันติดก็ไม่เบานะ
แหม
โอเคครับก็
แต่ตารางงานคุณก็แน่นไง
งานแน่นอยู่ก็ให้มันขอให้มันแน่นไปตลอดเพราะช่วงนี้ แม่ชอบส่งมาเพราะว่า ปีนี้บอกว่าพฤษภมาพฤษภ
อ๋อส่งมา
ปีพฤษภแล้วเราเกิดพฤษภไงเขาบอกว่ามาไงปีนี้แม่เขาส่งว่าไปทำบุญเยอะๆนะปีนี้ดวงมา
แล้วได้ไปทำบุญหรือยัง
ทำเยอะมากทำไป 5 วัน 3 วันติด5 วันก่อนช่วงปีใหม่เนี่ย
แสดงว่าเรามีความเชื่อ
ไม่ได้มีความเชื่อแต่เราอยากใช้เวลากับครอบครัวคือวันหนึ่งอ่ะไปกับ
เรา
แม่กับป๋าอีกวันหนึ่งไปกับอาม่าแล้วก็ป๋าอีกวันหนึ่งไปกับแม่แล้วก็ป๋าอยากแบบเป็นเวลาให้ครบทุกคนแล้วก็เพื่อนด้วยหมาอีกอะไรเงี้ยคือพยายามปีใหม่เรากลับไปที่บ้านเพื่อจะเป็นเวลาของเราเนี่ยที่ช่วงทำงานไม่ได้มีให้ก็เป็นให้ครบทุกคนเลยก็ครบ
อย่าง คนก็บอกว่าเอออย่างราศีปีนี้ดีแต่คนก็บอกว่ามันก็จะมีช่วงแบบต้องระวัง
เราฟังแค่ดีอย่างเดียวเราไม่ฟังช่วง
อ่าแล้วเอาอะไรไม่ดีเราปัดทิ้ง
เราปล่อยผ่านไปเลยเนาะปล่อยผ่าน
ไม่ได้ไปฟัง เราฟังสิ่งที่ดีสิ
เราก็เพื่อความสบายใจไง
แต่แบบมีไหมที่เขาเตือนว่าต้องระวังอะไรอย่างแม่มีเตือนไหม
เอาจริงผม มีเตือนแต่ว่าส่วนตัวเป็นคนเชื่อในการกระทำมากกว่าแบบว่าถ้าทำยังไงก็ได้อย่างนั้นแหละ
แต่ฮอตก็คือเป็นพิธีกรด้วยนะ
ใช่ล้นฟีดฝากติดตามด้วยนะครับ
ใช่ไหม เออ
on ไปแล้ว1 EP
รายการมันเป็นยังไงบ้างเปิดไป EP แรกก็
โอ้สนุกมาก EP แรกสนุกมากแล้วก็ EP ที่2เป็นอเน็กก็ปล่อย teaser ไปแล้ว จริงๆผมว่าผมไม่รู้หรอกรายการนี้จะไปได้ไกลแค่ไหนหรือจะเป็นกระแสมากแค่ไหนแต่ว่าผมได้เยอะมากอ่ะเพราะว่าคนที่สัมภาษณ์แต่ละคนน่ะ เขาคือคนที่ประสบความสำเร็จในทางของเขาอ่ะที่ไม่ใช่ทางที่เราทำ ก็แค่ดีใจมากๆแล้วที่ได้สัมภาษณ์เขาแล้วก็เหมือนเขาเอาสูตรสำเร็จเขามากางให้ดูว่าเขาทำ1 2 4 5นะแล้วเราก็แบบเฮ้ยเจ๋งอ่ะเราก็เก็บมาเป็นข้อมูลของเราเป็นแบบประสบการณ์ของเรา
เคยมองภาพตัวเองเป็นพิธีกรแบบ
ไม่คิดพิธีกรนี่เป็น skill สุดท้ายที่คิดว่าจะทำเลยตอนแรก เพราะว่าคิดว่ามันยากอ่ะ สังเกตรายการพิธีกรที่เป็นแบบซีเรียสหรือว่าอีเวนท์ที่เป็นซีเรียสจะไม่เห็นมาร์ค ภาคินเพราะแทบไม่รับเลยเพราะเรารู้ว่าเราทำไม่ได้มีคนทำได้ดีกว่าเราแน่นอนแต่ถ้าเป็นแบบว่าพอ entertain ได้ตลกได้อะไรอย่างเงี้ย improvise ได้อะไรอย่างเงี้ยก็พอรับอยู่ ครับ
อยากเอาดีทางด้านนี้ไปแบบจริงจังเลยไหมอ่ะ
ก็ถ้ามันมีโอกาสก็ทำไปเรื่อยๆก็สนุกดีพอยิ่งร่วมงานพี่เฟยพี่เตด้วยก็เป็นคนที่เราชอบอยู่แล้วอ่ะแล้วก็ผมว่าสนุก
เราคุยกับเขาทันเหรอ
พี่เตไม่ค่อยทัน พี่เฟยทันอยู่
เออ
มันจะแบบวางหมากเขาเรียกว่าวางหน้าที่ของแต่ละคนในรายการ
อ่า
อย่างผมว่ามีแค่หน้าที่เดียวเลยโปรดิวเซอร์บีมาว่าคือถ้ารายการมี dead air เมื่อไหร่มาร์คผิด รายการไม่ตลกเมื่อไหร่มาร์คผิดแค่นี้แต่มาร์คไม่ต้องจำสคริปต์จะถามอะไรไม่ต้องมานั่งฟังแล้วมาอยากถามอะไรก็ถาม
แต่มันยากนะ
ใช่มันยากกว่าเดิม
เออ
พี่เฟยจะเป็นคนโฮทุกอย่างผมจะเป็นคนค่อยๆอยากถามอะไรค่อยถามใช่ค่อยเติมเอง
เติมใช่ไหม แต่เราก็ไม่เคยตายใหม่นะ
ไม่ตายดิรุ่นมากเด็กๆแม่ชอบสั่งให้เงียบไง
ลอง
เราเลยเป็นปมพอโตมาก็เลยกลัวคนแย่งพูดอ่ะ เฮ้ยเป็นจริงนะเวลาพูดเยอะ
อยู่บ้านโดนแม่แย่งใช่ไหม
แม่แย่งไงพอโตมาเป็นปมกลัวคนแย่งไงเราก็พูดเยอะเลย
จริงเหรอ
จริงจริงจริง
บอกว่าบอกแม่ไหมว่าเนี่ยที่เป็นทุกวันเนี่ยเพราะแบบ
เขาน่าจะรู้นะ เขาไม่รู้หรอกเขาไม่รู้หรอกเขาทำอะไรไว้ตอนเด็กเขาไม่รู้หรอกแม่
บอกว่าดวงงานฮอตขนาดนี้คนก็จะบอกว่าดวงแบบเออยังไงคุณจะโสดไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆหรอ
ก็จริงๆความรักจริงๆก็อยู่ตัวคนเดียว
เข้าละ
ไปช่วงนี้ก็ทำงานไปก่อนแต่ค่อยว่ากันอยากมีอยู่แล้วแหละถ้ามีได้มันก็ดีอ่ะแต่ถ้าไม่มีก็ทำไงได้มันไม่เราไม่สามารถไปซื้อร้านสะดวกซื้อได้อ่ะ
นี
เราก็ต้องรอเดี๋ยวมันมีเดี๋ยวมันก็มาเข้ามาเอง
่ เออแต่ใน
เหมือนคนเป็น life coach ของหนุ่มโสดเลยนะตอนเนี้ย
โอ้ยอย่าไปคิดไม่มีทางเราคือผู้เล่นตรงนั้น
เฮ้ย
มันไม่มีใครเป็นโค้ชตรงนั้นนะ
เออ
เราเป็นผู้เล่นตรงนั้นแหละ
อ้าวแต่ว่าเวลาคุณพูดเรื่องความโสด คุณอ่ะ
เออ
มันกลายเป็นไวรัลที่คนแบบไปนี่ไง
นี่เดี๋ยวจะเป็นไวรัลอีกแล้วนะ
เพราะคนมันโสดเยอะ <laughs> คนมันเลยเข้าใจเราแต่คนมีความรักก็ไม่ฟังเราหรอกไงเข้าใจไหมล่ะ
เออ
แล้วอยากอยู่ในโหมดไหน
เออก็ อะไรนะ
อยากอยู่ในโหมดไหน
โหมดไหนก็ได้ที่ทำให้ชีวิตเราไปในทางที่ดี
เออ แล้วอย่างแม่จะชวนแม่เล่นโซเชียลมั้างไหมเพราะว่าล่าสุดที่มันเป็นมีมแบบโอ้โหคนดูเยอะมาก
อะไรอ่ะ
ที่แซวเธอตอนนั้นไงเรื่อง character ที่เธอเล่นอ่ะแล้วหลายๆคนก็อยาก
อ๋อชัดเจนเหรอ
เออหลายๆคนก็อยากเห็นเธอมี moment คุยกับแม่แบบนี้อีก
ผมว่ามันจะเข้าออกมาเป็นช่วงๆแบบนี้แหละไม่อยากให้มันเป็นการเซตแล้วเพื่อทำ คืนนั้นนะน้องอัดผมก็ไม่รู้ตัวคือผมโทรไปตอนเช้าผมก็เลยรู้สึกว่าอยากเล่นกับแม่เฉยๆแต่น้องมันก็ดันอัดไว้ เออซึ่งถ้ามันเซตมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งมันก็จะดูดีหน่อย <laughs> แต่พอไม่เซตปุ๊บมันก็ถ้าดูตอนจบมันก็อาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ่า
ครับ
แต่ก็จะได้เห็นมุมน่ารักน่ารักคุยกับแม่
เออใช่ก็จะเห็นแบบว่าก็จะเป็นแบบ สดๆออกมาเลยจะไม่แบบตั้งใจทำหรอกเพราะไม่อยากให้แม่มาอยู่ในโซเชียลเพราะทุกวันนี้เขาใช้ชีวิตแบบออฟไลน์อ่ะมันดีแล้วใช่ไหมดิตอนในชีวิตออฟไลน์มันดีแล้ว
เออ แต่ว่าไม่เคยคิดที่อยากจะแบบถึงคนจะบอกว่าเรียกร้องแบบเฮ้ยอยากให้มาร์คทำรายการกับแม่อยากให้ชวนแม่มาอะไรอย่างเงี้ย
ผมคิดว่าแม่ไม่อยากทำ เขาอยากใช้ชีวิตของเขา เออเขาอยากไปเที่ยวของเขาเขาชอบบ่นตลอดว่าเนี่ยเลี้ยงมาตั้ง3 คนไม่เคยมีเวลาเลยเพราะไม่มีแม่บ้านไงเขาจะเลี้ยงคนเองคนเดียว3
อ่า
คนพี่น้องอะไรเงี้ยเขาก็อยากไปเที่ยวกับเพื่อนเขาที่ใต้เดี๋ยวเขาจะลงใต้ตลอดเที่ยวสระบุรีบ้างใต้บ้างอะไรเงี้ยคือเห็นแล้วก็รู้สึกว่าเออดีแล้วเขาใช้ชีวิตแบบออฟไลน์แบบนั้นดีแล้วบางทีออนไลน์มันก็ ไม่ได้ดีเสมอไป
อ่า
ดีแล้ว
แต่ช่วงนี้ก็คือเห็นแม่ก็คือเลี้ยงไก่
ครับ เลี้ยงไก่ช่วงนี้ไก่ป่วย
ไก่ป่วยไก่เจ็บ
เหมือนไปติดเชื้ออะไรสักอย่างนี่แหละเขาก็จะเป็นห่วงเขาชื่อไอ้สำลี ก็จะพาไปหาหมอประจำแล้วก็ล้างแผลอยู่วันๆทำอยู่แค่นั้นผมว่าดีนะในการที่แบบตื่นมาแล้วก็เห็นเขาอยู่กับ
อยู่ไกล
ปลาอยู่กับไก่อยู่กับนกอะไรเงี้ยเออมันดีกว่า ลงมาแล้วก็เห็นเขาดูแต่โซเชียลอย่างเงี้ยเออดีกว่า
โอเคนะคะ
โอเค
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
พี่มาร์ค insert ครับ
กินเปิดข้างบนเลยลูก